สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม The Seven Deadly Sins Grand Cross กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เข้าสู่ part ที่ หก แล้วนะครับผม เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มมูลค่าให้กับไอเทมกล่องทองของเรานะครับ ให้สามารถขายได้มีมูลค่าเพิ่มอีกถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โดยวิธีการเชิญเวโรนิก้าเข้ามาที่ร้านบาร์ของเรานะครับ โอเค เพื่อให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดด้านในคลิปกันเลย เอาล่ะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกม The Seven Deadly Sins Grand Cross กันแล้วนะครับผม ขอเรียกสั้นๆว่าเกม เจ็ดบาปแล้วกันนะครับ สำหรับตอนนี้ตัวละครของผมก็มีแรงค์เลเวลอยู่ที่ สามสิบสี่ นะครับ พลังรบรวมของทีมที่ใช้งานอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น นะครับผม มันก็เพิ่มขึ้นลดลงตามตัวละครที่เราจัดเข้าทีมนะครับ ตอนนี้นะครับทางตัวเกมก็เปิดให้บริการมาประมาณ สิบ วันได้แล้วนะครับผม หลายๆคนก็คงจะเริ่มทำตัวละครกันแล้วนะครับ น่าจะไปฟาร์มหาของมาอัปเกรดกันบ้างแล้วเนาะ ซึ่งปัญหาหลักๆในการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับ นั่นก็คือค่าเงินในเกมนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็คือเหรียญทองตรงด้านบนตรงนี้เนาะ ถ้าใครเริ่มทำอุปกรณ์แล้วเนี่ยจะสังเกตได้นะครับว่ามันใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรด เป็นการตีบวกตัวละคร หรือว่าจะเป็นการวิวัฒนาการตัวละครต่างๆนะครับ การปลุกดาวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทุกอย่างเนี่ยต้องใช้เงินเป็นหลักเลยนะครับผม ซึ่งช่องทางในการหาเงินปัจจุบันตอนเนี้ยมันก็มีอยู่หลายช่องทางนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่จะช่วยทำให้เนี่ยผู้เล่นทุกท่านนะครับ สามารถเพิ่มมูลค่าเงินในเกมได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราฟาร์มเงินตามดันต่างๆใช่ไหมครับ เราจะได้ไอเทมเป็นรูปหีบนะครับผมก็มีตามนี้เนาะ จะมีหีบระดับ ยู อาร์ นะครับผม ระดับ เอส อาร์ ระดับ เอส อาร์ นะครับ แล้วก็ระดับ อาร์ ระดับทั่วไป ยู ซี อะไรพวกนี้เนาะ ซึ่งในแต่ละหีบเนี่ยมันก็จะมีระบุไว้อยู่นะครับ ว่าถ้าเราขายเนี่ยเราจะได้ทองจำนวนเท่าไหร่เนาะ ซึ่งสูงสุดจะเป็นระดับ ยู อาร์ นะครับ หนึ่งกล่องเนี่ยจะได้ทองทั้งหมด เก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เลยนะครับ แต่ว่าเจ้ากล่อง ยู อาร์ เนี่ยมันค่อนข้างหายากเนาะ เราจะได้จากการล็อกอินในกิลด์นะครับผมวันละหนึ่งกล่องนะครับ แต่ว่าที่เราสามารถฟาร์มหากันได้เนี่ยจะเป็นกล่องระดับ เอส เอส อาร์ แล้วก็ระดับ เอส อาร์ เนาะ ซึ่งวิธีในการฟาร์มกล่องพวกนี้นะครับ ผมแนะนำสอง dungeon นะครับผม dungeon แรกเลยก็คือเป็น dungeon Social Dungeon นะครับ Special Dungeon นะครับ กดเข้ามาเนาะ แล้วเราก็เลือกมาที่อันล่างสุดนะครับ ที่เขียนคำว่าทอง ซึ่ง dungeon อันนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสที่เรานะครับ หลังจากสู้ชนะแล้วนะครับ เราจะได้กล่องทองนะครับผม ถ้าได้กล่องทองมาก็จะได้เป็นกล่องระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ ถ้าเป็นกล่องเงินจะได้ระดับ เอส อาร์ เนาะ ถ้าเป็นทองแดงก็จะได้กล่องสมบัติธรรมดานะครับผม ซึ่งในการลง dungeon นี้เนี่ยมันจะใช้กุญแจจำนวน สอง ดอกต่อการลง หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าใครลงระดับสูงสุดไหวในชั้นที่หกเนี่ยก็ลงชั้นที่หกได้เลยเนาะ โดยกุญแจเนี่ยมันจะรีให้เราหนึ่งดอกนะครับ ทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับผมก็ประมาณ สอง ชั่วโมงเราจะลงได้หนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องทางแรกในการหาเงินเนาะ ต่อมาช่องทางที่สองนะครับ จะอยู่ในระบบกิจกรรมตรงนี้นะครับผม มันจะมีแบ่งออกเป็นสามอย่างนะครับ ก็จะมีแบ่งเป็นยา อี เอ็กซ์ พี ตัวละครนะครับผมเป็นกล่องเงินแล้วก็เป็นสมุดในการเลื่อนขั้นตัวละครเนาะ ก็ถ้าใครจะหาเงินจริงๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้ลงในดันเจี้ยนที่เป็นกล่องสมบัติหรือกล่องเงินนะครับ ก็ลงไปเลยเนาะชั้นสามนะครับ มันจะใช้ลูกบอลกลมๆจำนวนหนึ่งลูกในการลงนะครับ สำหรับลูกบอลหนึ่งลูกเนี่ยจะใช้ระยะเวลา แปด ชั่วโมงในการรี cooldown นะครับผม ก็ประมาณว่า แปด ชั่วโมงลงได้หนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งในกล่องนี้นะครับผม หรือว่าดันเจี้ยนนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับกล่องทองระดับ เอส อาร์ แล้วก็ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนเนาะ ซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้กล่องทองมาแล้วนะครับผม หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเอาไปขายทันทีนะครับ ก็คือกดมาที่เมนูเนาะ มาที่คลังไอเทม มาที่อื่นๆนะครับ หลายๆคนก็อาจจะกดคำว่าขายนะครับผม แล้วก็สามารถขายได้ทันทีนะ แต่ว่าเราจะได้แค่กล่องละ เก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ทองนะครับ สำหรับกล่องระดับ ยู อาร์ เนาะ ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีเพิ่มมูลค่ากล่องพวกนี้นะครับ ให้มันขายได้มากกว่าจำนวนที่มันระบุอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นั่นก็คือการเชิญ เอ็น พี ซี เวโรนิก้าเข้ามาอยู่ในโรงเตี๊ยมหรือว่าอยู่ในร้านเหล้าของเรานะครับผม ซึ่งวิธีการเชิญเวโรนิก้าคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็บังคับตัวละครนะครับ นี่ครับผมเดินมาที่ประตูเลย เดินมาตรงแท่นที่เป็นแท่นวางหนังสือนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับผม มันก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าจะมีลูกค้าเนี่ยเข้ามาในโรงเตี๊ยมของเรานะครับผม ซึ่งเราก็กดที่เครื่องหมายดอกเครื่องหมายอะไรเอ่ยได้เลยนะครับ มันจะมี ลูกค้าอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ ประเภทนะครับผม ซึ่งลูกค้าแต่ละคนเนี่ยมันก็จะให้ของรางวัลที่แตกต่างกันเนาะ แต่ว่ามันจะมีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเวโรนิก้านะครับ เป็นตัวละครระดับ special เนาะ สังเกตที่ของขวัญอันสุดท้ายนะครับ เนี่ยมันจะเป็นรูปถุงแล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้นเนาะ รายละเอียดบอกว่าจะเพิ่มเอฟเฟกต์ทองขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อขายไอเทมในร้านค้าทุกแห่งใน ลีโอเนสนะครับผม ซึ่ง buff เนี่ยจะมีระยะเวลาในการใช้งานอยู่ หกสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการเชิญเวโรนิก้าก็ไม่ยากนะครับผม เราก็เลือกไปที่ ลูกค้าคนไหนก็ได้นะครับ เนี่ย เราก็กดไปเลยนะครับ สำหรับรอบต่อไปนะครับ ทวีโก้จะเข้ามาเนาะ ก็อีกประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ ผมจะเปลี่ยนจากทวีโก้เนี่ยไปเป็นเวโรนิก้านะครับผม แล้วก็กดไปที่คำว่าเชิญเวโรนิก้าได้เลยนะครับ ในการที่เราจะเชิญเวโรนิก้าเนี่ย เราจะต้องใช้เพชรในการรีนะครับผมจำนวน หนึ่ง เพชรเนาะ แต่ว่าในแต่ละวันทุกบ่ายสองโมงเนี่ย มันจะทำการรีเซ็ตฟรีได้วันละหนึ่งครั้งนะครับผม ตอนนี้ผมสามารถรีเซ็ตฟรีได้หนึ่งครั้งเนาะ ก็กดไปเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากกดมาแล้วเนี่ย เวโรนิก้าจะเข้ามาอยู่ในระบบลูกค้าในโรงเตี๊ยมนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็รอแค่เวลามันนับถอยหลังนะครับ เพื่อที่จะให้เวโรนิก้าเนี่ยเข้ามานั่งอยู่ในบาร์ของเรานะครับผม ก็คือเนี่ยเดี๋ยวเวโรนิก้าเนี่ยมันจะเข้ามานั่งอยู่ที่เก้าอี้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เพียงแค่มอบของขวัญเนาะ หลังจากมอบของขวัญให้เวโรนิก้าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ buff เพิ่มอัตราในการขายไอเทมเนี่ยแล้วได้ราคาเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวเรารอ cooldown กันสักครู่เนาะ นี่นะครับ ก็ตอนนี้เวโรนิก้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าเราอาจจะยังมองไม่เห็นเนาะ หลังจากที่เราเชิญเวโรนิก้าเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้ผู้เล่นนะครับทำการกดเข้าไปในเมืองไหนก็ได้นะครับ หนึ่งเมืองนะครับผม นี่อย่างเช่นหมู่บ้านบาเนียเนาะ ผมก็ กดเข้าไปเลยนะครับ โอ้ บอสแดงใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับเนี่ย <laughs> นี่นะครับ โอเค เข้าไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันมีบอสแดงอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนไปเข้าเมืองต่อไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เมืองดันมารีนะครับผม เราก็กดเข้าไปเลย ก็คือทุกครั้งที่เราเชิญเวโรนิก้าเสร็จเนี่ย ให้ผู้เล่นนะครับทำการเลือกเข้าเมืองไหนก็ได้นะครับ หนึ่งเมือง เพื่อที่จะทำให้เวโรนิก้าเนี่ยเข้ามาอยู่ในบาร์ของเรานะครับ มันเหมือนเป็นการ refresh ร้านร้านเหล้าหรือว่าร้านบาร์ของเราเนาะ ตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้าเมืองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ กดวิ่งเล่นกันสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยก็กดมาที่โรงเตี๊ยมนะครับ แล้วก็กลับไปที่โรงเตี๊ยมเหมือนเดิมเนาะ หลังจากที่เรากลับเข้ามาที่โรงเตี๊ยมแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นเวโรนิก้าเนี่ยนั่งอยู่ในบาร์ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่นะครับ หลังจากเข้ามาในโรงเตี๊ยมเห็นไหมครับ ผู้หญิงเสื้อชมพูผมสีม่วงเนี่ยแหละครับ คือเวโรนิก้านะครับผม หลังจากเวโรนิก้าเข้ามานั่งแล้วนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาใกล้ๆเนาะ กดมาที่ไอคอนพูดคุยนะครับผม มันก็จะมีประโยคให้เราพูดคุยกับเวโรนิก้านะครับ แล้วก็จะมีคำตอบให้ตอบอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม คำตอบเนาะ สำหรับคำตอบเนี่ยก็สามารถตอบอะไรก็ได้นะครับผม ก็เลือกเอาได้เลยเนาะ มันก็จะสุ่มของขวัญขึ้นมาหนึ่งอย่างนะครับ เพื่อที่จะให้เราหามาให้เวโรนิก้าเนาะ ถ้าใครมีอยู่แล้วก็สามารถให้ได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่มีเนี่ยมันก็จะมีระบบส่งเรานะครับ ไปหาไอเทมได้ทันทีนะครับ อันนี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าเบ็ดเตล็ดนะครับผม เราก็กดไปทันทีเลยเนาะ เดี๋ยวทางตัวเกมเนี่ยมันก็จะวาร์ปเราเข้าไปในร้านค้าในเมืองนั้นๆเองนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อของขวัญมาให้เวโรนิก้านะครับผม สำหรับของขวัญก็ราคาไม่ได้แพงมากมายนะครับ ก็ใช้เหรียญทองในเกมซื้ออยู่แล้วเนาะ โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ในหมู่บ้านออดันแล้วนะครับผม เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวทางระบบเนี่ยมันจะวิ่งให้เราอัตโนมัติเลยเนาะ นี่นะครับ เราก็เข้ามาที่ร้านขายของเบ็ดเตล็ดนะครับผม แล้วเราก็เลือกดูนะครับ ของขวัญชิ้นไหนเนี่ยที่เวโรนิก้าต้องการนะครับผม เอาละครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่ร้านค้าเบ็ดเตล็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์กระพริบอยู่นะครับ ว่าไอเทมชิ้นไหนเนี่ยที่เวโรนิก้าต้องการเป็นของขวัญนะครับผม เราก็ซื้อไปเลยเนาะ ก็ซื้อไปแค่ชิ้นเดียวก็พอนะครับ โอเค หลังจากซื้อเสร็จนะครับผม เราก็กดกลับเข้าไปที่โรงเตี๊ยมเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่โรงเตี๊ยมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็แค่เดินเอาของขวัญนะครับ ส่งไปให้เวโรนิก้าเท่านั้นเนาะ เดี๋ยวรอทางตัวเกมมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่เราเข้าโรงเตี๊ยมมันเนี่ย เราก็เดินมาหาเวโรนิก้าเลยเนาะ แล้วก็กดที่สัญลักษณ์รูปคำว่าของขวัญนะครับ แล้วเราก็มอบของขวัญให้เวโรนิก้าได้เลยเนาะ มันก็จะมีประโยคพูดคุยอีกนิดนึงนะครับ ได้ของรางวัลเป็น หนึ่งหมื่น ทองนะครับผม แล้วก็ได้บัฟมาหนึ่งอย่างนะครับผม ก็คือคนขายของในหมู่บ้านลีโอเนสนะครับ เพิ่มมูลค่าไอเทมที่เราจะขายในร้านเนี่ยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หลังจากที่เราได้บัฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้เล่นนะครับ ห้ามมาขายของในกระเป๋าเด็ดขาดนะครับผม ก็คือหลายคนเนี่ยหลังจากได้บัฟมาแล้วนะครับ อาจจะกดเข้ามาที่กระเป๋าเนาะ แล้วก็กดขายทันทีนะครับ สังเกตไหมว่า บัฟที่เพิ่มจำนวนราคาในการขาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะไม่อยู่ในกระเป๋าของเรานะครับผม แต่ว่ามันจะอยู่ในแต่ละเมืองต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราได้บัฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วเนี่ย ก็เหมือนเดิมนะครับผม เข้าไปที่เมืองใดเมืองหนึ่งก็ได้นะครับ ในทั้ง ห้า บทเนี่ย เข้าไปที่เมืองไหนก็ได้เนาะ แล้วก็ให้เราเนี่ยบังคับตัวละครนะครับ วิ่งไปที่ร้านค้าเบ็ดเตล็ดเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่เราเข้าเมืองมาแล้วเนี่ย กดไปที่คำว่าร้านค้าเบ็ดเตล็ดที่อยู่ด้านซ้ายบนของด้านหน้าจอเลยเนาะ หลังจากกดนะครับ มันก็จะวิ่งอัตโนมัติไปที่ร้านค้าเบ็ดเตล็ดให้เราทันทีเนาะ นี่นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเข้าร้านค้ามาแล้วเนี่ย ให้เลือกมาที่ฟังก์ชันขายนะครับ สังเกตไหมว่ามันจะมีคำว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากดขายเลยเนาะ เลือกมาที่ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยสามารถทำการขายได้เลยเนาะ จากตอนแรกเนี่ยกล่องทองนะครับ ระดับ ยู อาร์ เราจะขายได้ เก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ทองนะครับ เราจะสามารถเพิ่มราคาไปได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นกล่องละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ทองนะครับ เพิ่มมาเกือบเท่าไหร่เอ่ย เพิ่มมาประมาณเกือบ สองหมื่น ทองต่อกล่องเลยนะครับผม ถือว่าเยอะมากๆนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเพิ่มเยอะขนาดไหนนะครับ ก็ให้มองเป็นตัวเลขกลมๆเนาะ ถ้าเราขาย หนึ่ง ล้านเนี่ย เราจะได้เงินเพิ่มมาอีก สองแสน นะครับ ถ้าเราขาย สิบ ล้านเนี่ย เราจะได้เงินเพิ่มมาฟรีๆอีก สอง ล้านเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากนะครับ ยิ่งถ้าใครมีกล่องทองเยอะๆเนี่ย เอามาขายครั้งหนึ่งเนี่ย จะขายได้หลายล้านเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่ากล่องทองที่ผมมีทั้งหมดเนี่ย จะขายได้สักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรากดขายก่อนเนาะ ขายทั้งหมด กดไปที่คำว่าขายนะครับ เลือกที่ไอเทมก่อนเนาะ นี่นะครับ ถ้าเราขายทั้งหมดเนี่ย ผมจะได้มาทั้งหมด หกล้านสามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เลยนะครับ ถ้าผมไม่มีบัฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมน่าจะขายได้อยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านกว่าๆนะครับผม อันนี้มันบวกเพิ่มมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เลยทำให้เราสามารถขายได้ถึง หกล้านสาม เกือบ หกล้านสี่ เลยเนาะ โอเคนะครับ เราก็กดไปที่คำว่าขายได้เลยนะครับผม ปึ๊บ นี่นะครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะได้รับทองเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม อันนี้ก็คือวิธีการใช้บัฟเพิ่มมูลค่าทอง หรือว่ามูลค่าในการขายไอเทมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยการเชิญเวโรนิก้าเข้ามาที่ร้านเหล้าของเรานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวิธีการเพิ่มมูลค่าให้กับไอเทมกล่องทองของเรานะครับ ก็แนะนำว่าถ้าใครมีกล่องทองนะครับ ก็พยายามเก็บสะสมไว้เยอะๆเนาะ แล้วพอเวลาจะขายเนี่ย ก็ให้เชิญเวโรนิก้าเข้ามาที่โรงเหล้าของเราตามรายละเอียดที่ผมได้แนะนำเลยนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถได้รับทองเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม สมมุติว่าถ้าเราขายได้ร้อยล้านเนี่ย เราได้เพิ่มมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้ทองเพิ่มฟรีมาอีก ยี่สิบ ล้านเลยนะครับผม เพราะฉะนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรที่เยอะมากๆนะครับ โอเค ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปแนะนำรายละเอียดนะครับ การเพิ่มมูลค่าให้กับกล่องทองของเราอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นทุกท่านที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิป อี พี ต่อๆไปครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเกม The Seven Deadly Sins Grand Cross ใน part ที่ หก นะครับ ก็เป็นการแนะนำวิธีการเพิ่มมูลค่ากล่องทองของเรานะครับ ให้สามารถขายได้แพงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยการเชิญเวโรนิก้าเนี่ยเข้ามาที่ร้านเหล้าของเรานั่นเองเนาะ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆ ตามแบบฉบับสายฟรีเกมเมอร์ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิป อี พี ต่อๆไปครับ